เขาเรียกว่าได้ศึกษามาแล้วด้วยการดูเนี่ยสิ่งไหนที่เราชอบ ตามคอนเทนต์ตามช่องของเราเนี่ยเราทำให้ตรงช่องไปเลยเราไม่ต้องแบบโลเลว่าเดี๋ยวคนนั้นทำคลิปแบบแนวนั้นอ่ะโอเคดีแต่มันไม่ใช่ตัวเราอะนะคะตัวเราไม่ใช่เป้าหมายของเราอะเราก็ไม่ทำนะคะทุกคนต่อให้จะยอดวิวเยอะยอดวิวไม่เยอะมันไม่สำคัญมันสำคัญอยู่ที่ว่าเราชัดเจนกับช่องของเราและเรามุ่งมั่นที่จะทำไหมนะคะนั่นแหละที่ช่องของเราจะโตได้ไม่ใช่จะโตจากการที่เราไปเลียนแบบ หรือว่าไปตามกระแสที่เขาบอกว่าทำช่องแบบนี้ดังนะแต่มันไม่ใช่ตัวเราอ่ะมันไม่ใช่เป้าหมายของเราอ่ะมันไม่ใช่แบบจุดมุ่งหมายของเราที่เราจะทำอ่ะสิ่งที่เราตั้งใจตั้งแต่แรกอ่ะว่าเราจะทำช่องของเราเป็นแบบนี้แต่ของพี่ปุ๊กก็คือเป็นสายกูรูให้ความรู้มาเรียนรู้ให้มากเพื่อที่จะมาแบ่งปันให้ทุกคนที่มาใหม่ ได้เรียนรู้ได้รู้ผ่านการทำคลิปและผ่านการออกมาไลฟ์นี่แหละนั่นนี่ก็คือเป้าหมายที่ชัดเจนของพี่ปุ๊นะคะและหรือหลายๆคนอ่ะก็ชอบแบบผมชอบเป็นสายบันเทิงสายบันเทิงเพราะฉะนั้นเราก็ต้องคลิปของเราก็บันเทิงทั้งหมดไม่ใช่ว่าสายไหนจะไม่โตนะคะจะโตหรือไม่โตไม่ได้อยู่ที่กระแสช่วงไหน แต่อยู่ที่การเรียนรู้ที่ถูกต้องและการมั่นคงและก็เขาเรียกว่าชัดเจนลงมือทำจุดเดียวเลยช่องเดียวจุดเดียวเขาเรียกว่าหมวดหมู่เดียวช่องเดียวชัดเจนและยืนหยัดที่จะทำต่อไปเรื่อยๆไม่ใช่ว่าเฮ้ย มาสักพักนึงแล้วเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาแต่ถามว่าเปลี่ยนได้ไหมแต่ถ้าเปลี่ยนแล้วอย่าเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาแบบว่าเหมือนเราแบบ เปลี่ยนง่ายจังเลยอะนะคะเราจะไม่เหมือนไม่มีจุดยืนนะคะมันเปลี่ยนง่ายจังเลยก็คือแบบว่าใจเราอะไม่มั่นคงพออะนะคะใช่ว่ามันจะผ่าน เขาเรียกว่าระยะเวลามันไม่สำคัญมันสำคัญที่ใจเรามากกว่านะคะถ้าหากเรามองถึงระยะเวลาเนี่ย นั่นแสดงว่าเราเปรียบเทียบเพราะระยะเวลาที่สำเร็จของแต่ละคนไม่เท่ากันระยะเวลาที่คนทุกคนจะดังหรือว่าปังหรือว่ามั่นคงใน TikTok หรือว่าในช่องไหนก็ตามเนี่ย มันไม่เท่ากัน แต่ถามว่าเราทำได้ไหมทำได้มันไม่ยากนะคะมันไม่ยากแค่ใจเราอย่าโลเลวันหนึ่งอ่ะพี่ปูรู้ว่าทุกคนอ่ะท้ออยู่แล้วที่ทำแล้วนะเหนื่อยแล้วนะทำทุกวิธีทางแล้วนะเพราะฉะนั้นลองมาเปลี่ยนที่พี่ปูพูดเมื่อกี้ที่ต้นไลฟ์ก็คือให้เปลี่ยนไปเป็นคนดูดูสักพักนึง นะคะลองเปลี่ยนออกไปจากการที่เราแบบเคร่งเครียดบางทีเรามองไม่เห็นภาพว่าถ้าตัวเราเป็นคนออกไปดูบ้างล่ะไปดูหน้าฟีดไปดูทุกช่องโดยเฉพาะช่องหมวดหมู่ที่เป็นช่องเกี่ยวกับ หมวดหมู่ของเรานี่แหละไปดูไอดอลที่คนดังๆเรา search เลยเราสายอาหารเราสายบันเทิงบอกเลยพิมพ์ไปเลยว่า สายอาหารพิมพ์ไปเลยที่คนพบน่ะแล้วเขาจะมีแบบว่าโอ้สายอาหารเขาทำแบบนี้เหรอเขาทำแบบนี้เหรอแล้วเราจะกลายเป็นคนมองกลายเป็นคนดูที่รู้สึกชอบเรายังอินฟิน love หรือว่าได้เห็นคลิปของใครก็ตามที่เรารู้สึกว่าดูแล้วเพลินอ่ะไม่อยากจะปัดทิ้งอ่ะแม้แต่วินาทีเดียวอ่ะนั่นแหละคือเราสิ่งที่เราจะต้องไปเรียนรู้แบบนั้นนะคะเพราะฉะนั้นอ่ะพี่ปูบอกแล้วว่าประเด็นมันไม่ได้สำคัญว่าเราจะอยู่นานเท่าไหร่คลิปของเราจะดังเมื่อไหร่หรือว่าเราจะ เขาเรียกว่า จะทำเกี่ยวกับหมวดหมู่ช่องไหนมันไม่สำคัญมันไม่สำคัญแต่มันสำคัญที่เราเป้าหมายของเราหรือว่าจุดยืนของเราชัดเจนไหมเท่านั้นเองนะคะถ้าเราชัดเจนพอน่ะตอนนั้นถ้าพี่ปุ๊เปลี่ยนไปหยอกแยกหยอกแยกอ่ะก็คือหมายความว่า วันนี้ก็คือไม่มีช่องพี่ปุ๊กูรูแล้วแหละนะคะทุกคนย้อนไปดูคลิปได้เลยก็คือเกี่ยวกับการให้ความรู้แนวทางเดียวเลยนะคะแต่ก่อนหน้านั้นถามว่าอะไรพี่ปุ๊ก็ชอบ CapCut ก็ใช่มันเป็นความชอบความรักตั้งแต่ต้นนะคะถึงแม้จะว่าเป็นคลิปที่แบบว่าเหมือนเด็กๆทำแต่พี่ปุ๊รู้ว่าก้าวแรกอ่ะทุกคนมีอยู่แล้วคำว่าต่อให้เราดังหรือว่าเก่งมาจากไหนแต่สิ่งแรกที่วันแรกที่เรามาทำใน TikTok เนี่ยทุกคนผ่านการคำว่าก้าวแรกไม่มีแบบว่าทุกคนจะมาถึงปุ๊บขึ้นไปอยู่ อู้เป็นก้าวที่10เลยกระโดดไปเร็วจังไม่มีแม้แต่ช่องเดียวที่เป็นแบบนั้นแต่ว่าอยู่ที่เราไม่เคยดูว่าคลิปก่อนๆของเขาอ่ะผ่านการเรียนรู้ผ่านการลงมือทำมาเท่าไหร่แล้ว แล้วก็ผ่านการแต่ละคนอ่ะจะไม่เท่ากันแต่บางคนอาจจะมีแบบว่า ทำไม่ถึงเดือนอาทิตย์เดียวนั่นคือก็คือใช่เราต้องใช้เขาเป็นแบบไอดอลแต่อย่าเอาเขามาเปรียบเทียบให้ตัวเรารู้สึกว่าฉันจะไปได้ไหมนะคนนั้นก็ไปแล้วคนนี้ก็ไปแล้วทำอย่างนั้นเราจะท้อมากกว่านะคะมันไม่มีอะไรดีขึ้นนอกจากใจเราท้อแล้วนะคะแล้วก็ช่องเราไม่เติบโตแล้วแล้วเราก็จะผละ ออกไป ทิ้งช่องไปโดยที่เรา ลืมไปว่านะคะใน TikTok เนี่ยแหละนะคะคือ เขาเรียกว่าสร้างตัวตนง่ายที่สุดแล้วพี่ปุ๊ไปมาหลายแพลตฟอร์มแล้วนะคะต่อให้อย่างที่อื่นหรือพี่ปุ๊ไม่เปรียบเทียบดีกว่าเดี๋ยวจะบอกว่าเปรียบเทียบแต่พี่ปุ๊รู้ว่า TikTok เนี่ย ที่สุดแล้วนะคะที่ง่ายที่สุดแล้วดีที่สุดแล้วแล้วก็ฟรีด้วยนะคะทุกคนแค่เรามีอินเทอร์เน็ตเท่านั้นเองนะคะมันทำได้กับทุกคนแน่นอนนะคะเพราะฉะนั้นนะคะสิ่งที่พี่ปุ๊จะฝากวันนี้นะคะว่า ช่องเราจะโตหรือไม่โตมันอยู่ที่ตัวเรา เรียนรู้มากพอไหมลงมือทำ จริงไหม ใช้หัวใจจริงไหมนะคะอีกอย่างหนึ่งก็คือ เรามั่นคงพอไหม นะคะเรามั่นคงจริงหรือไม่นะคะบางทีอ่ะมันท้อแบบว่าชนิดที่แบบว่าพี่ปุ๊เข้าใจนะคะ ก็เลยแบบว่าขายก็ไม่ได้อะไรก็ไม่ได้แต่ว่านั่นเขาไม่ให้ขายอยู่แล้วพี่ปุ๊ก็ทำคลิปสอน2รอบแล้วนะคะว่า TikTok เขาไม่ได้กีดกั้นเขาไม่ได้ปิดกั้นหรือว่าเขาไม่ให้ไม่ใช่ว่าเขาจะไม่ให้ความสำคัญกับ ช่องบัญชีธุรกิจนะ เขาให้ไม่งั้นเขาจะให้เราแยกออกมาไหมล่ะนะคะหรือว่าบางคนทำธุรกิจอยู่ในเนี้ยเราไม่เคย inbox ไปถามเขาหรอกนะคะว่าเขาปังเขาดังมาจาก การเรียนรู้ไหมนะคะเพราะฉะนั้นเชื่อพี่ปุ๊เถอะทุกคนมีก้าวแรกเสมอนะคะทุกคนมีการผ่านการล้มลุกคลุกคลานมาเสมอว่า ลองผิดลองถูกนั่นแหละนะคะแต่ตอนนี้นะคะพี่ปุ๊ที่ปุ๊มาแบ่งปันคือแนวทางช่องการทำช่องที่ถูกต้องและเราไม่ต้องเสียเวลาไปคำทางนะคะถามว่าเหนื่อยได้ไหมได้นะคะแต่ขอให้ลุกขึ้นให้ไวนะคะลุกขึ้นให้ไวที่สุดเพราะว่าเวลาของเรารู้ว่าทุกคนต้องการเขาเรียกว่ามีเป้าหมายไม่เหมือนกันแต่เป้าหมายของทุกคนที่พี่ปุ๊พูดในตอนนี้คือช่องเกี่ยวกับทำออนไลน์บน TikTok แล้วมันรู้สึกมัน มันไปเหมือน จะไม่ไปแล้วอะคือแบบมัน จะหยุดแล้วอะเหมือนกับบางคนอะตัดจบอะไรอย่างเงี้ยนะคะทุกคนอยากจะให้ทุกคนลองกลับมาคิดอีกทีนึง ลองมาเป็นผู้ดูก่อนก็ได้เอาสักวันนึง ลองไปดูคลิปของใครก็ได้ดูหน้าฟีดเลยวันนี้คือเราจะไม่จ้องเฉพาะเพื่อนนะคะอันนี้คือพูดก่อนเนาะเราจะไม่จ้องเฉพาะเพื่อนของเราเราจะไม่ไปอันนั้นอันนี้ มากมายไปนิดๆหน่อยๆก็บอกไปบอกเพื่อนซะว่าเดี๋ยวฉันไปเรียนก่อนนะไปทำอะไรก็ได้เพื่อที่จะมาทำช่องเรานี่แหละเขาเรียกว่าไป มุ่งเน้นทำนะคะ ดูมารอพันวันจริงๆฮะดูมาพันวันเลยเหรอเดี๋ยวก่อนพันวันนี่เท่าไหร่ปีกว่า2 ปีน้องเชนอยู่นานแล้วเหรอนะคะพี่ปุ๊อยู่ไม่ถึงปีนะ <laughs> อยู่ไม่ถึงปี นะคะ ก็จะอยู่ไปเรื่อยๆไงตอนนี้ยังอยู่ไม่ถึงปีไม่ใช่ว่าพี่ปุ๊อยู่ไม่ถึงปีไปแล้วนะ <laughs> ไปนะ <laughs> บ่ไปนะพี่ปุ๊ถึงรักช่องของพี่ปุ๊มากนะคะทุกคนนะคะเพราะพี่ปุ๊รู้ว่านะคะพี่ปุ๊มาได้เรียนรู้หลายสิ่งหลายอย่างใน TikTok เยอะมาก ทุกคนอ่ะอึ้งหมดนะคะคนที่นะขออนุญาตเล่านิดนึงเนาะประสบการณ์ของพี่ปุ๊นะคะอึ้งจากไหนพี่ปุ๊ จากคนไม่กล้า ที่บอกตัวเองพี่ปุ๊บอกตัวเองของตัวเองนะพี่ปุ๊ไม่รู้ว่าพี่ปุ๊จะเก่งหรือไม่เก่งไม่รู้พี่ปุ๊ไม่รู้แต่ว่าพี่ปุ๊รู้เลยว่า พี่ปุ๊ไม่เคยทำอะไรแบบนี้ นี่แหละคือศักยภาพที่มันอยู่ในตัวเราคือจิตใต้สำนึกของตัวเราแต่ว่า เราได้มาแสดงออกบน TikTok พี่ปุ๊ถึงได้บอกว่าพูดแล้วขนลุกนะคะเพราะว่าที่อื่นเขาไม่ได้ให้โอกาสหรือว่าให้โอกาสไม่รู้พี่ปุ๊ไม่รู้แต่พี่ปุ๊รู้อย่างเดียวว่า TikTok นี่แหละที่ให้โอกาสพี่ปุ๊ได้เห็นตัวตนของพี่ปุ๊ได้เห็นความฝันที่พี่ปุ๊ฝันคือฝันมันฝันคือลึกมากอ่ะไม่เคยได้ไปพิสูจน์ตัวเองไม่เคยได้กล้าลองทำ จนมาเจอ TikTok นี่แหละนะคะทุกคนนะคะละงันคืออะไรรู้ <laughs> ดูมาพันนะลันอะไรนะ <laughs> ดูมาพันนะเลยอ่ะละงัน <laughs> โอ้ยปวดหัว โอ้ยปวดหัวคืออะไรนะพี่ปุ๊ อ่ะน้องเชนพิมพ์น้องเชนอาจจะเหมือนพี่ปุ๊เข้าใจละเหมือนเครื่องนั้นอะถ้าพี่ปุ๊ไปเที่ยวห้องใครแล้วก็พิมพ์ไม่ค่อยรู้เรื่องนะ <laughs> พี่ปุ๊ธนัทนะทุกคน ไปเป็นไหนไม่รู้เลยความหมายคือเปลี่ยนเลย <laughs> เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะคะอ่ะแล้วทีนี้นะคะ อ่ะแล้วทีนี้เนาะ พี่ปุ๊บอกแล้วนะคะเข้าแล้วออกใหม่ใช่ไหมอ่ะโอเคนะคะพี่ปุ๊บอกแล้วว่านะคะ เราผ่านการล้มเหลวมาจากเท่าไหร่ก็ตามไม่เป็นไรเราอย่าเอาคำว่าล้มเหลวมาวัดว่าเราจะทำไม่ได้อีกแล้วนะคะทุกคนนะคะขอเป็นกำลังใจให้แล้วกันนะคะบางคนอ่ะบอกว่า ล้มลุกคลุกคลาน ลงทุนอะไรก็เขาเรียกว่าเหมือนจะแบบว่าขาดทุนนะลงทุนไปก็เหมือนจะว่าไม่คุ้มแล้วก็เข้าเขาเรียกว่าขาดทุนขาดเสียทั้งเวลาเสียทั้งทุนแล้วก็เหนื่อยแล้วก็ท้ออะไรก็ตามนะคะเอาใหม่เนาะนะคะทุกคนเอาใหม่ วันนี้เรายังมีลมหายใจอยู่วันนี้เรายังมีเขาเรียกว่าเรายังมีเนี่ยเราก็ยังแบบปกติร่างกายแข็งแรง ขอแค่หัวใจเราเท่านั้นแหละนะคะบางทีพี่ปุ๊ถามว่า ร่างกายเราไม่ได้ป่วยอะไรไม่ป่วยแต่ เหมือนไม่มีแรงจะทำอะไรอะนะคะเหมือนเราไม่มีแรงจะทำอะไรไม่อยากจะทำอะไรทั้งนั้นเลยไม่อยากจะลุกจากที่นอนเลยทุกคนเคยไหมพี่ปุ๊เคยนะคะนั่นคือใจเรา กำลังป่วยป่วยตรงไหนป่วยคือแบบหนึ่งอาจจะท้อสองอาจจะเบื่อเบื่อหน่ายๆอ่ะบางทีก็ไม่ท้อหรอกมันเหมือนกับมันเป็นประจำทุกวันอะนะคะมันเป็นอะไรที่ประจำเดิมๆซ้ำๆจนเราทำให้รู้สึกว่า เรา มันไม่เชิงว่าเบื่อมันหนืด มันแบบมันรู้สึกแบบราบเรียบอะตื่นเช้ามาฉันต้องอย่างนั้นฉันต้องอย่างนี้ทุกอย่างมันเป็นกลไกที่แบบวนๆเวียนๆอยู่เท่าเดิมพี่ปุ๊กก็เคยนะคะ พี่ปุ๊กก็เคยนั่นคือเรายังต้องรีบออกมานะคะทุกคนนั่นใจเราไม่ได้ป่วยนะเราไม่ได้มีเรื่องเครียดบางทีไม่ได้มีเรื่องเครียดถามตัวเองบางทีมันมีแบบไม่ได้เครียด ไม่ได้อะไรใครถามก็เป็นอะไรไม่ได้เป็นอะไร แต่มันเป็นอะไรไม่รู้ <laughs> ทุกคนเคยไหมแบบว่าไม่ได้เป็นอะไรแต่มันเป็นอะไรไม่รู้ <laughs> คือมันให้คำตอบไม่ได้คืออันนี้เข้าใจลื่นใช่ไหมเนี่ย <laughs> น้องเจน คือมันบอกไม่ได้นั่นก็คือเรา รู้สึกว่ามันซ้ำซาก มันเหนื่อยเหนื่อยมันไม่เหนื่อยแต่มันหนืดหนืดมันเหนื่อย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  กราฟในชีวิตประจำวันของเราเป็นเส้นตรงเกินไปนะคะเพราะฉะนั้นรีบอันนี้แหละมันจะเป็นตัวนำที่ทำให้เราไม่จะพัฒนาไม่รู้อะไรสักอย่างไม่ถึงแม้ไม่ทำช่อง TikTok ก็ตามนะคะทุกคนแต่เราเหมือนกับว่าเบื่อนะคะทุกคนตื่นมาปุ๊บ วันนี้เป็นอย่างนี้อีกละวันนี้เป็นอย่างนี้ละเดี๋ยววันนี้ต้องเป็นอย่างนี้เดี๋ยวฉันต้องไปอย่างไปทำงานอย่างไปเรียนอย่างไปอะไรก็ตาม ก็เหมือนเดิมอะนะคะเติมพลังใจนิดนึงทุกคนทำอะไรก็ได้อะเคยเต้นไหมทุกคน <laughs> เคยหัวเราะแบบว่าหัวเราะจนแบบว่าไหมอยู่คนเดียวก็ได้ไม่ต้องหัวเราะไม่ต้องรอหรือว่าหาดูอะไรตลกตกแต่พี่ปุ๊เนี่ย พี่ปุ๊สามารถหัวเราะ <laughs> มองหน้าตัวเองแล้วหัวเราะทุกคนโอ้พี่ปุ๊อันนี้ปกติไหมเนี่ย <laughs> ปกตินะทุกคนที่พี่ปุ๊มาพูดคือ สุขภาพจิตของเรากำลังแบบว่าบอกตัวเองอะพยายามบอกร่างกายบางทีอะไม่อยากจะลุกจากที่นอนเลยเพื่อนโทรมาก็ ไปเถอะ อะไรเงี้ยหรือว่าทำอะไร หรือว่าเขาบอกให้ไปก็ไปไปงั้นอะนะคะไม่มีแบบไม่มีชีวิตจิตใจไม่มีกระจิตกระใจทำอะไรแบบได้แต่ว่าไม่มีความสุขอะถามว่ามันก็ไม่มีความทุกข์แต่ว่าไม่มีความสุขอะนะคะรีบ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 ลุกขึ้นมานะคะทุกคนนะคะนั่นคือร่างกายของจิตใจของเราเริ่มจะทำให้ร่างกายของเราเดี๋ยวสักพักหนึ่งมันจะป่วยคือ กลายเป็นแบบไม่อยากทำอะไรเสร็จอะ กลไกอะทุกอย่างนะคะนี่พูดถึงวิทยาศาสตร์นะคะทุกคนพอสมองร่างกายจิตใจสมองของเราสั่งการอะเดี๋ยวร่างกายมันก็ไม่อยากจะทำอะไรอ่ะมันก็จะกลายเป็นแบบว่ามันจะช้ามันจะหนืดแล้วทีนี้เกิดเราทำงานอยู่อะไรเงี้ยเนาะจะอาจจะทำให้เกิดผลกระทบกับการทำงานการเรียนหรือว่าการดำเนินชีวิตนี่แหละนะคะเพราะฉะนั้นเนาะอ่ะ เอาใหม่เติมพลังใจให้กับตัวเองนะคะเติมพลังใจให้กับตัวเองวันนี้ต่อให้เรา มีเรื่องเครียดหรือไม่เครียดก็ตามต่อให้เราไปเจออะไรมาหนักๆก็ตาม ปล่อย ปล่อยคือหยุดก่อนสักนาทีก็ได้บางคนบอกว่าให้ไปนั่งสมาธิพี่ปุ๊เข้าใจว่าณอารมณ์นั้นนะคะไม่สมาธิแล้ว <laughs> เข้าใจนะคะเข้าใจเพราะฉะนั้นเอาอย่างนี้ดีกว่าใครจะใช้เทคนิคพี่ปุ๊ได้นะคะทุกคนอ่ะ วันนี้จากไม่เคยแต่งตัวอะไรอย่างเงี้ยหรือบางคนแบบว่าขอให้สวยหรือว่าแบบ ขอให้ทำอะไรก็ได้แบบว่าหรือบางคนแบบ จะกรี๊ดได้ไหมเราจะไปกรี๊ดไหนล่ะคะทุกคน <laughs> แต่พี่ปุ๊นี่มีนะคะขุนเขาของพี่ปุ๊ <laughs> พี่ปุ๊อยู่ดอย <laughs> ทุกคนไม่เชิงเป็นลำห้วยนะอะไรก็ตามทำอะไรก็ได้ที่แบบว่า แบบทุกคนตกใจไหมเนี่ยนะคะทุกคนจริงๆพี่ปุ๊บางทีแบบว่าแล้วทีนี้พี่ปุ๊ก็ ทุกคนมาเป็นอะไร รู้สึกสบายใจนะทุกคน <laughs> จริงๆทำอะไรก็ได้ที่แบบว่าให้ตัวเราเริ่ม active ออกมานะคะทุกคนแบบ ทำให้เรามีความสนุกบางคนบอกว่า ผมอ่ะเดี๋ยวไปส่องเด็กเขาเรียกว่าคนสวยๆบางคนพูดอย่างเงี้ยพี่ปุ๊บอกหลายๆอย่างอย่างน้องเจนบอกเดี๋ยวไปส่องถ้าเป็นน้องเจมก็สมมติยกตัวอย่างขออนุญาตอ้างถึงนิดนึงไปดูคนหล่อๆก็นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยหรือบางคนทำอะไรก็ได้ให้มันแบบ กระเตื้องขึ้นมาหรือบางคนบอกว่า ฉันเต้นดีกว่าฉันไม่เคยเต้นฉันเต้นแอโรบิกดีกว่าหรือไปออกกำลังกายหรือไปทำอะไรก็ได้ทุกคนจริงๆทำยังไงก็ได้อย่าให้ร่างกายรู้สึกจิตใจรู้สึกว่า ห่อเหี่ยว ไม่อยากจะทำอะไร ทำไปก็เหมือนเดิม โอ๊ยเดี๋ยวเป็นงี้ละเดี๋ยวเป็นงั้นอย่างเงี้ยแหละคือเราจะเริ่มแบบเดี๋ยวทีนี้สมองอ่ะจะสั่งการพอเราใจเราคิดนะทุกคนสมองไม่ได้คิดนะนี่คิดออกมาจากใจก่อนขั้นแรกอ่ะ พอใจไป สั่งคิดสมองเริ่มคิด ทีนี้ไปเริ่มระบบทั้งร่างกายเลยทีนี้ไม่อยากจะทำอะไรนะคะเพราะฉะนั้นนะคะพี่ปูถึงบอกว่าหัวใจสำคัญอย่าปล่อยให้ตัวเรารู้สึกว่า หนืด เหนื่อยเหนื่อยก็คือไม่เหนื่อย ไม่เครียด ไม่ทุกข์ไม่อะไรไม่อะไรสักอย่าง <laughs> นะคะจริงๆคือพี่ปุ๊ไม่รู้จะใช้คำพูดอะไรแต่ว่าพี่ปุ๊รู้ว่าบางทีอาจจะเป็นนะคะหรือว่าเป็นเฉพาะพี่ปุ๊ไวยทองมาเนี่ย <laughs> ใครถาม <laughs> ร้อนตัวจังนะ <laughs> นะคะทุกคนนี่แหละนะคะอยากจะให้ทุกคนนะคะยังไงก็ได้ให้ สปีดตัวเองก่อนละกันทีนี้มันจะมีพอเราไม่ได้ไปทำอะไรโล่งๆแล้วก็กลับมาหรือบางคนไม่ได้ออกไปไหนเลยนะคะกลับจากที่ทำงานเข้าที่บ้านกลับจากที่โน่นที่นี่เข้ามาทำชีวิตประจำวันดูเพื่อนดูเพื่อนดูโน่นนี่นี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะทำให้เรารู้สึกมันเดิมๆนะคะเพราะฉะนั้นเติมพลังให้หัวใจนะคะทำอะไรก็ได้ไปกระโดดโลดเต้นไป <laughs> แต่ บางคนพี่ปุ๊ก็ไม่สนนะบางทีพี่ปุ๊ก็ ของพี่ปุ๊ไปใครเป็นอะไรกรี๊ดค่ะกรี๊ดแบบไม่ได้ดังขนาดไม่แบบเวียงวีนอะไรนะคะว่าดีใจแบบเหมือนแบบยิ่งกว่าถูกหวยรางวัลที่หนึ่งนะคะทุกคน <laughs> เสียงกรี๊ดของพี่ปุ๊คือเขาก็ดีใจด้วยเป็นอะไรเธอมีอะไรดีเหรอ ตื่นเต้นค่ะเห็นตัวเองสวย จริงๆพี่ปุ๊พูดอย่างเงี้ย <laughs> เห็นในกระจก นะคะทุกคนนะคะอยากให้ทุกคนอ่ะเติมพลังใจนะคะทีนี้พอเราเริ่มแบบเฮ้ยร่างกายมันจะไปตามเลยนะเรารู้สึกเราลองดูสินะคะลองดูสิ <laughs> เดี๋ยวไม่ใช่น้องเจมส์กรี๊ดพี่ปุ๊บอกมานะคะทุกคนเอาเราปรับให้แต่ละคนให้พอดีแล้วรู้สึกว่าทำให้รู้สึกหัวใจเราเต้นแบบเต้นเร็วขึ้นแรงขึ้นอ่ะแบบตื่นเต้นหรือว่าสนุกสนานหรืออะไรก็ได้ให้มีความสุขนะมี energy นั่นแหละนะคะทุกคนเพื่อที่จะให้ร่างกายของเราอ่ะ active ทีนี้สมองเราจะโปร่งนะคะจะโปร่งจะโล่งทีนี้ก็ทำให้เราคิดอะไรได้หลายๆอย่างทำให้บางทีบางคนบอกว่าคิดไอเดียไม่ออกนะคะคอนเทนต์ก็บอกออกอะไรก็บอกออกนะคะเขาก็บอกให้ทำ2คลิป3คลิปก็ทำไม่ได้อยู่นั่นแหละนะคะไม่ใช่ว่าทำไม่ได้คือคิดไม่ออกอะตันนะคะพี่ปุ๊กก็เคยตันนะคะทุกคนตันแบบว่าทำมาหมดแล้วทำยังไงดีเนี่ย <laughs> ทำมาหมดแล้วทำยังไงดีเนี่ยเดี๋ยวต้องมีวิธีนะคะเดี๋ยวต้องมีวิธีหาวิธีทำสักอย่างหนึ่ง มันต้องมีอะไรสักอย่างไม่ใช่คนละเพลงนะ <laughs> อยากจะร้องเพลงจังเลยทุกคนนะวันนี้ปลูกกุหลาบแดงมีใครให้กุหลาบแดงพี่ปุ๊กไหมเนี่ย <laughs> ทุกคนนะคะขอบคุณมากนะคะที่มาอยู่เป็นเพื่อนกันนะคะเติมพลังใจก่อนแล้วกันนะคะวันนี้วันอังคารแล้วเนาะนะคะเพราะพี่ปุ๊ มาบอกว่าไม่ว่าจะสายเกี่ยวกับทำอะไรก็ตามพี่ปุ๊เชื่อนะเอ๊ะขอบคุณสำหรับดอกกุหลาบงามๆนะคะน้องเชนนะคะน้องเชนหายไปหายมาแวบไปแวบมาไปเข้าห้องน้ำไปสี <laughs> นะคะ น้องเชนทองม้วนซิ่งของพี่ปุ๊นะคะเย่เย่เย่ขอให้ธุรกิจทองม้วนซิ่งนะคะมีความสุขมากๆขนาดทำทองม้วนไปด้วยแล้วก็ไลฟ์สดไปด้วยนะคะน่ารักมากนะคะแล้วก็เพื่อนๆก็เผื่อไปเห็นก็ให้การสนับสนุนนะคะน้องเชนซิ่งนะคะขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะเย่นะคะขอบพระคุณมากนะคะตอนนี้หมดกิจกรรมยังลูกนะคะหมดกิจกรรมยังกล่องสุ่มกล่องเสริม <laughs> ไม่มีใครมาสุ่ม <laughs> นะคะทุกคนขอให้ทุกคนมีความสุขนั่นแหละนะคะ มีจิตใจที่เข้มแข็งก่อนแล้วกันนะคะร่างกายอ่ะมันจะมาตามนะคะแล้วก็ดูแลสุขภาพแล้วก็นะคะ ทั้งร่างกายแต่เอาจิตใจก่อนแล้วกันพี่ปูบางทีพี่ปูบอกแล้วว่าเราไม่ได้ป่วย เราใจเราไม่ได้ป่วยแต่แค่เราเหนื่อยเราไม่ได้เติมไฟให้กับหัวใจของเราอะนะคะให้จิตใจนี่แหละไม่ใช่หัวใจหัวใจนะทั้งหัวใจนั่นแหละนะคะ เราต้องหมั่นเติมให้เรารู้สึกสนุกสนานนะคะในโลกใบนี้นะคะมีสิ่งดีๆมากมายนะคะพี่ปุ๊เชื่ออย่างนั้นเพราะแต่ละวันอะแค่พี่ปุ๊ไปตลาดนะคะ จริงๆนะคะคือมีสิ่งดีแล้วนะคะเขาชม <laughs> เขาชมพี่ปุ๊บ้ายอนไม่ใช่นะคะพี่ปุ๊บอกตัวเองเสมอนะคะว่าเนี่ยเราอะน่ารัก เรายิ้มเราอยากจะให้ทุกคนอะยิ้มตามพี่ปุ๊ก็เดินยิ้มไปเขาจะหรือว่าเขายิ้มตอบนี่เขาจะว่าพี่ปุ๊เป็นบ้าหรือเปล่า <laughs> ไม่ใช่นะคะพี่ปุ๊ไปด้วยหัวใจนั่นแหละหัวใจที่เบิกบานนะคะบางคนเครียดนะคะถ้าพี่ปุ๊ไปตลาดนะคะพี่ปุ๊เล่าให้ฟังนิดนึงเนาะไปตลาดหรืออะไรนะคะพี่ปุ๊ไปแบบ ตลกตลกหน่อยนะคะไม่ใช่ตลกแบบมากนะคะแบบพอดีพอดีแต่ว่าบางทีพี่ปุ๊ก็อยู่เฉยๆพี่ปุ๊ยิ้มตาพี่ปุ๊ยิ้มขนาดใส่แมสนะคะทุกคนนะเขารู้ได้ไงพี่ปุ๊ยิ้ม จริงๆนะคะคือสิ่งไหนที่เราเติมพลังให้หัวใจอะนะคะมันจะส่งต่อให้คนอื่นได้โดยอัตโนมัตินี่คือพี่เชื่ออย่างนั้นนะเพราะพี่ทำจริงๆถ้าวันไหนเราลองเศร้าดูสิคะจริงๆนะคะเราลองเศร้าหรืออะไรเงี้ยเราอย่าลองเลยดีกว่านะคะสมมุติว่าเราเศร้าอย่างเงี้ยเนาะมันจะ สื่อได้นะคะมันจะสื่อได้ไม่เป็นไรนะคะเราปรับใหม่นะคะอย่าให้จิตใจของเราเศร้าหมองหรือว่าเราหนืดไปนะคะขอให้เติมพลังใจให้ตัวเองบ่อยๆนะทุกๆวันบางทีเราซอฟลงมาบางทีเราลืมเราทำแป๊บแป๊บนึงนะคะสักพักนึงเราก็ พอเราอยู่คนเดียวอ่ะหรือว่าอยู่ที่เดิมๆอะไรเดิมๆหรือดูอย่างเดิมอ่ะบางทีดูโซเชียลยังเรายังไม่สนุกเลยอ่ะนะคะแบบปัดไปปัดมาปัดไปปัดมาอะไรอย่างเงี้ยนะคะทุกคนเพราะฉะนั้นเราก็หากิจกรรมอะไรที่มันให้สนุกสนุกให้หัวใจเรามีความสนุกสนานนะคะพี่ปุ๊กจะกรี๊ดกรี๊ดกรี๊ด <laughs> ทุกคนอ่ะอยากจะให้ทุกคนมีหัวใจที่ เขาเรียกว่าเบิกบานนะคะจิตใจเข้มแข็งแล้วก็สามารถทำให้ร่างกายเราแข็งแรงนะคะแข็งแรงแล้วก็จะได้ทำงานของเราที่เรารักนะคะสิ่งไหนที่เรารักและลงมือทำขอให้ประสบความสำเร็จโดยเร็วพลันนะคะใกล้จะสิ้นปีแล้วนะคะใกล้สิ้นปีทุกคนไปเข้าดาวไหนเนี่ยลืมถามนะ <laughs> มีคนใหม่มาไหมเนี่ยเมื่อกี้มีได้3คนนะได้3คน <laughs> พี่ปูรู้แล้วไปทำค่า KPI ผิดไปนิดนึงนะคะผิดไปนิดนึงคือ กดไปแล้วมันไม่ขึ้นนะคะถึงว่าทำไมได้คะแนนน้อยจังนะคะคะแนนน้อยจังที่แท้ บางทีพี่ปุ๊นะคะขออภัยบางทีพี่ปุ๊น่ะ คุยกับคนเยอะนะคะคนลงมาบางวันอ่ะพี่ปุ๊คุยข้างนอก ขออภัยนะคะ เริ่ม <laughs> พูดเยอะแล้วนะคะเริ่มลม <laughs> ตีอ่ะทีนี้อ่ะ นั่นแหละนะคะก็อยากจะให้นะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะน่ารักน่ารักเราจะไม่ทำผิดกฎเลยใช่ไหมนะคะฝากบอกน้องเจมด้วยน้องเจมเลยไม่กล้ามาหาห้องพี่ปูเลยหรือว่าไปไหนไม่รู้แล้วนะ <laughs> ไม่เป็นไรค่ะรักรักรักนั่นแหละนะคะน้องเจมก็รัก TikTok พี่ปูรู้ทำเป็นพูดนะคะดีใจจังเลยเศร้าใช่ไหมตอนนั้นที่โดนใช่ไหมน้องเศร้าใช่ไหมนะพี่ปูรู้ว่ารักลึกๆนั่นแหละนะคะแล้วก็ถ้าทำผิดจริงเดี๋ยวน้องเจมก็บอกว่าครั้งแรกนะเนี่ยไม่เคยเลยอะไรเงี้ยแต่แกล้งบ่นแกล้งบ่นนางแกล้งบ่นนะคะแกล้งบ่นไปงั้นแหละนะ <laughs> นางก็รักนั่นแหละนะคะรักทุกคนนะคะอยากให้ทุกคนนะคะมีความสุขกับการเล่น TikTok หรือว่าทำอะไรก็ตามขอให้มีความสุขนะคะทุกคน love love พรุ่งนี้เจอกันใหม่นะ love love นะคะบ๊ายบายเอาวันสบายเพิ่งโผล่มาเหรอลูก <laughs> แม่จะไปแล้วลูกนะคะ อ่ะโอเคนะคะ อ๋อดีว่า <laughs> ปิดไปแล้ว อันนี้ฉันเป็นอะไรเนี่ยฉัน เป็นอะไรเนี่ย สวยจริงๆ